สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์ชี้ ศึกราเมศจุรินทร์เหมือนเสือพ่อลูกกัดกัน ไม่หางขาดอีกฝ่ายก็คอขาด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสจังหวัดพัทลุง สมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทย ได้โพสต์ข้อเขียนเรื่องเสือสองตัวในถ้ำเดียวกัน เผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงกรณีนายราเมศรัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาประกาศขอลดบทบาทงานด้านกฎหมายของพรรค โดยจะช่วยเฉพาะที่ได้รับคำสั่งจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรคเพียงเท่านั้น โดยระบุว่าราเมศรัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็นับเนื่องได้ว่าเป็นลูกศิษย์ทางกฎหมายของผมคนหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหน ก็นับถือกันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฟังลูกศิษย์คนนี้แถลงข่าวและพูดถึงจุรินทร์ที่เป็นหัวหน้าพรรคของเขาแล้ว ผมก็เห็นใจราเมศบอกทำนองว่าเขาขึ้นกับเลขาธิการพรรคไม่ขึ้นกับจุรินทร์ที่เป็นหัวหน้าพรรค ในฐานะอาจารย์ก็ได้แต่คิดไปว่าราเมศกับจุรินทร์เหมือนเสือตัวผู้สองตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกัน ตัวหนึ่งเป็นลูกเสืออีกตัวหนึ่งเป็นพ่อเสือ เรื่องนี้มีทางออกสองทางเท่านั้น คือลูกเสือกัดพ่อเสือจนหางขาด หรือพ่อเสือกัดลูกเสือจนคอขาด อีก สองถึงสาม เดือนเราอาจได้เห็นพ่อเสือขี้เร หรือเราอาจได้เห็นกลิ่นซากลูกเสือ ในฐานะที่เคยอยู่ในถ้ำนี้มาก่อน ผมพอจะดูออก ความคืบหน้าล่าสุด รัฐมนตรียุติธรรมเชื่อรัฐบาลอยู่ครบ สี่ ปี อาจระหองระแหงบ้าง แนะทุกคนอย่าเฉยชาตั้งใจทำงาน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีผู้เข้าร่วมระบบจากรัฐสภาพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรียุติธรรม นางสาวณัฐพัฒน์ ยงใจยุทธ ผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรม นายธนวัฒน์ นิติการจนา ที่ปรึกษารัฐมนตรียุติธรรม นายวัลลภ นาคบัว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมต่างๆ และผู้บริหารเข้าร่วมการประชุม นายสมศักดิ์ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมถึงเรื่องที่ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในเรือนจำ ตนจึงขอให้กรมราชทัณฑ์เร่งดำเนินการโดยเร็ว ให้เกิดประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ ผู้คุมและผู้ต้องขัง ส่วนการป้องกันโควิดในเรือนจำกาดอย่าตก ขอให้ใส่ใจ อีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากขณะนี้มีขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมาก ตนจึงขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน รู้และเข้าใจถึงภัยคุกคามดังกล่าว ขอให้เร่งทำเร่งชี้แจงเพราะเรื่องนี้น่าเป็นห่วงมาก นายสมศักดิ์ยังกล่าวตอนหนึ่งในที่ประชุมว่า ตนมองดูแล้วว่ารัฐบาลมีเวลาครบ สี่ ปี เพราะยังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญที่ต้องแก้ไขให้สำเร็จ ก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวปัญหาระหองระแหงในรัฐสภาบ้าง แต่เวลานี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะทุกคนต้องช่วยกันเร่งผลักดันกฎหมายสำคัญให้ลุล่วง ดังนั้นตนเชื่อว่า การเมืองจะอยู่ครบ สี่ ปี อย่างแน่นอนและกฎหมายฉบับสุดท้ายที่กระทรวงยุติธรรมเสนอคือร่างพรบมาตรการป้องกันการทำความผิดซ้ำ ในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือใช้ความรุนแรงหรือที่เรียกสั้นๆว่า เจ เอส โอ ซี ที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วและคนที่ทำงานมีอะไรจะเสนอขอให้เร่งดำเนินการ คนที่มีไฟอยู่ก็เร่งเดินหน้าทำงานเต็มที่ส่วนคนที่ทำงานเฉยชาและคิดว่าการเมืองจะไปแล้วขอให้คิดใหม่ กลับมาตั้งใจทำงาน เพื่อประโยชน์ของประชาชนตนยังเหลือเวลาทำงานอีกประมาณหนึ่งปีก็จะเร่งทำงาน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมเช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุดบัญญัติหนุนบัตรเลือกตั้งสองใบแนะแก้ใช้เบอร์เดียวทั้งคนทั้งพรรคป้องกันสับสน ที่รัฐสภานายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายว่าการใช้บัตรใบเดียวทำให้หัวใจที่พร้อมจะเลือกทั้งผู้สมัครและพรรคการเมืองทำไม่ได้เพราะบางคนนั้นชอบผู้สมัครไม่ชอบพรรค แต่บางคนชอบพรรคไม่ชอบผู้สมัครก็มีแต่วันนี้น่ะ ผู้ที่จะต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งกำลังได้รับข่าวดีเรื่องการใช้บัตรสองใบทั้งนี้การเลือกตั้งด้วยระบบบัตรสองใบนี้ใช้มาถึงสี่สมัยการเลือกตั้งและประชาชนพึงพอใจเมื่อมีการนำเอาระบบและพฤติกรรมของผู้เลือกตั้งมาเปรียบเทียบระหว่างบัตรสองใบ กับบัตรใบเดียวพบว่าบัตรใบเดียวประชาชนมีความอึดอัดนอกจากนี้ตนคิดว่าการเลือกตั้งด้วยระบบบัตรสองใบจะทำให้ระบบพรรคการเมืองเข้มแข็ง เพราะมีการแข่งขันกันในเชิงอุดมการณ์และนโยบายมาก พรรคการเมืองมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น แม้บางครั้งจะมีการนำเอาความเข้มแข็งตรงนี้มาเบี่ยงเบนการใช้อำนาจในทางการเมือง แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเกิดปัญหาที่ว่าแล้ว จะต้องหาระบบใหม่มาคุม หรือมาทำลายระบบพรรคการเมืองให้อ่อนแอลง นี่ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง แต่ที่ถูกต้องคือ พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งมากขึ้น มีอำนาจมากขึ้น เราต้องหันมาร่วมกันสร้างระบบการตรวจสอบและระบบการถ่วงดุลอำนาจ ให้แข็งแรงมีความทัดเทียมกัน นายบัญญัติยังกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีหมายเลขของผู้สมัครกับพรรคการเมืองควรเป็นเลขเดียวกันหรือไม่นั้น หากมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่ามีการนำตรงนี้มาใช้เมื่อการเลือกตั้งปี ห้าสี่ ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความคึกคักในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของทั้งผู้สมัครและพรรคการเมือง นี่คือบรรยากาศทางการเมืองที่พึงประสงค์ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาระบบประชาธิปไตย ให้แข็งแรงท่ามกลางความตระหนัก และการรับรู้ของประชาชน แต่อย่างไรก็ตามบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อาจจะทำไม่ได้เพราะจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา เก้าสิบ แต่ตนไม่คิดเช่นนั้น ตนคิดว่าบทบัญญัติดังกล่าวไม่ใช่อุปสรรคที่จะกำหนดหมายเลขของผู้สมัครเลือกตั้ง และพรรคการเมืองใช้หมายเลขเดียวกันได้ ตนเห็นว่าด้วยร่างกฎหมายที่กำลังแก้ไขใหม่กับอำนาจของกกต.ยังอยู่ในวิสัยที่กำหนดให้เป็นเบอร์เดียวกันได้ ถ้าเราต้องการให้เป็นเช่นนั้น เพื่อป้องกันความสับสนเวลาที่เห็นป้ายหาเสียงของผู้สมัครและพรรคการเมืองตามเขตต่างๆที่หมายเลขแตกต่างกัน ความคืบหน้าล่าสุด แขวะใคร บิ๊กตู่ฉะ บางคนพูดแต่ปาก ทำไม่ได้จนต้องหนีคดี วากสื่อไม่ให้เกียรติ ที่ห้องพิรัตฮอ หนึ่งถึงสาม ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค เขตบางนา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในการเปิดพิธีงานมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ครั้งที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง นายวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรรส ปลัดกระทรวงยุติธรรม นายกฤษดา จีนะ จีรานะ ปลัดกระทรวงการคลัง นางทัศนี เปาอิน อธิบดีกรมบังคับคดี นายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ผู้บริหารและประชาชนเข้าร่วมงาน พลเอกประยุทธ์กล่าวตอนหนึ่งว่า ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง วันนี้เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทุกคนต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา ตนพร้อมรับฟังความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง กฎหมายมีอยู่แล้ว ต้องทำภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ นายกกล่าวว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยนั้นไม่ได้เลวร้ายไปกว่าประเทศอื่น ขอความร่วมมืออย่าพูดให้ประเทศเกิดความเลวร้าย ตนไม่ทราบว่าทำไปเพื่ออะไร ทุกคนทำงานเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด เพราะจะนำไปสู่เรื่องการใช้เตียงจากโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายต่างๆ แน่นอนว่ารัฐบาลต้องดูแลอยู่แล้ว เพราะเป็นหน้าที่ แต่ถ้าเราช่วยกัน จะได้นำงบประมาณไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ตนพร้อมแก้ปัญหาอยู่แล้ว นายกกล่าวว่า ตนต้องการให้ประเทศเกิดความมั่นคงยั่งยืน ไม่แตกแยก ไม่ใช่ประเทศแห่งความทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าเป็นแบบนั้นจะแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่าง ตรงไหนเขารบกันก็ไปรบกับเขาด้วย ตรงไหนทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกับเขาด้วย ถามว่าจะอยู่แบบนี้หรือ ขอให้ทุกคนคิดกันบ้าง คนบางคนพูดแต่ปากและประชาชนก็เชื่อเขาไป อย่าไปเชื่อเขานัก ถ้าง่ายอย่างนั้นน่ะ คงทำไปนานแล้ว ทำได้ไปนานแล้ว คงไม่มีต้องหนีคดีติดคุก เราต้องกลับมาดูสิ่งเก่าๆ หนี้สินปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ ปัญหาเหล่านี้มักจะมีปัญหาทุกครั้งกับการทำงานในแนวใหม่ ผมไม่ทราบว่าสาเหตุคืออะไร ต้องการกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆหรือเปล่า เพราะง่ายต่อการสร้างความชื่นชอบส่วนตัวทางการเมืองหรือเปล่า อย่าทำร้ายประชาชนอีกต่อไป นายกกล่าว จากนั้นพลเอกประยุทธ์หันไปหานายสมศักดิ์พร้อมกล่าว เสียงดังว่า เครียดเหมือนผมหรือไม่ ไม่ต้องมาเครียดกับผม เพราะผมนั้นเครียดทุกเช้า สิ่งที่ผมพูดคือต้องพูดเสียบ้าง ถึงแม้ใครจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติ ผมไม่ชอบคำพูดว่าโว อะไรที่ดีน่ะ ชี้แจงออกมา แต่ก็หาว่าโว แล้วโวคืออะไร คือขี้โม้ ขี้คุยหรือไง เขาพูดเขาชี้แจงก็ฟังเสียบ้าง ไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำอย่างประเทศนี้ ก่อนหันหลังไปกล่าวกับพระสงฆ์ด้านหน้าที่มาร่วมงานนี้ว่า ขออนุโมทนาสาธุ และกำลังใช้ธรรมะข่มใจอยู่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า น่าสังเกตว่าในการกล่าวปาฐกถาในครั้งนี้ นายกค่อนข้างมีอารมณ์ และใช้เสียงดังเป็นระยะระยะ อีกทั้งได้กล่าวกับผู้สื่อข่าว ที่ดักรอสัมภาษณ์ว่าไม่มีสัมภาษณ์ และก่อนเดินทางกลับไปขึ้นรถ